สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ อ๋อ ต้องมนุษย์โลกและมนุษย์ต่างดาวด้วย ก็ ทุกท่านที่อยู่ดูนะครับ สวัสดีนะครับ พบกับผมก็จะพบกับความ อ่า บันเทิงนะครับ รูปแบบที่ผมบันเทิงของผม แต่ไม่รู้ใครจะบันเทิงด้วยหรือเปล่า ทักทายกันมาได้นะครับ เข้ามาแล้วก็ช่วยกด ถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ปัญหาเนี่ย ปัญหาคนเนี่ยเหนื่อยที่สุดแหละ ปัญหาคนที่รู้แต่ไม่ทำเนี่ย อยากจะมีชีวิตที่ดีแต่ไม่ยอมเปลี่ยนอะไร มันจะเปลี่ยนไหมล่ะ ก็ ช่างเขา ครับ เราก็หาความสุข ในรูปแบบของเราไปนะครับ วันนี้เปิดไพ่คนที่เกิดวันพุธนะครับ เกิดวันพุธ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาดูกันนะครับ ว่าคนเกิดวันพุธจะเป็นอย่างไร สถานการณ์ของท่านนะครับ ก็เห็นกันจะจะตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ชีวิตอยู่ในกำมือผมแล้ว <laughs> อ่ะ เต็มตัวรับพลังดีๆครับผม สวัสดีครับ อ่า ห้าดาบเลย ห้าดาบ ห้าดาบในด้านที่ดีนั่นคือมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าคนมีศรัทธากับตัวเองครับ เชื่อในสิ่งที่ตนเป็น ที่ตัวเองเป็น ที่ตัวเองรู้นะครับ สิ่งที่ตัวเองทำเป็นสิ่งที่ถูกต้อง อืม หรือเรียกว่าคนที่มีทิฏฐินะครับ มีความเป็นตัวตนถูกต้องนะครับ เจ็ดไม้เท้านะครับ บ่งบอกถึง การงานถ้ามีเลขเจ็ดไม้เท้านี่งานปลอดภัยโล่งอกสบายดีนะครับ สองถ้วย รักเล็กๆ เด็กถือเหรียญ การเงินเริ่มมานิดๆควีนไม้เท้า ห้าไม้เท้า ดี เอ็ม เพจ เด็กถือไม้เท้า ไพ่พระสังฆราชแล้วก็ The Temperance นะครับ ไพ่ใหญ่ก็ Empress Hierophant แล้วก็ Temperance นะครับออกแอนแอนกันหมดเลยครับ <laughs> อ่ะนะครับ ภาพดูอ่าดูจากภาพนะครับ ความไม่สบายตาก็มีอยู่บ้างนะครับแต่เป็นเรื่องเล็กๆเรื่องน้อยๆนะครับ เพราะตัวเราเองย่อมรู้ตัวเราใช่ไหมครับตัวเราจะกำหนดทุกอย่างเองได้นะครับ อ่ะนะครับมาดูจากภาพรวมนะครับถ้ามันขึ้นมาดาบนะครับมีปัญหาแน่นะครับปัญหาเล็กหรือใหญ่ก็เป็นเรื่องนะครับมีห้าดาบ สองคนทิ้งดาบเดินถอยหลังหนีไปแล้ว ประมาณว่าเตือนไม่ฟัง แนะนำแล้วไม่เชื่อ บอกแล้วไม่ ยอมฟังไม่ยอมเข้าใจ ก็ตามใจมึง <laughs> ถ้าเป็นดาบก็คือตัวเราครับถ้าเป็นห้าดาบนี่คือตัวเราจะรั้นจะดื้อเนี่ยห้าไม้เท้าก็ตีกันวุ่นวายนะครับ เหมือนประมาณว่าเป็นเอกเทศอ่ะ ไม่ขึ้นตรงต่อใคร <laughs> เป็นชีวิตส่วนตัวส่วนตัวครับอยู่ในช่วงดื้อๆรั้นๆนะครับ ระวังมีปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ ไปพระอืมเอ็มเพสก็ถือว่าเป็นเจ้านายชั้นสูงเหมือนกันนะครับ อืม ถ้าปัญหาจะเกิดก็เกิดจากตัวเราไม่ยอมเข้าใจหรือสิ่งที่เราเข้าใจคนอื่นไม่ยอมเข้าใจด้วยเออถ้ามันไม่เข้าใจก็เป็นปัญหาของมัน <laughs> แต่ถ้าเราไม่เข้าใจในสิ่งที่เราจะทำ ร่วมกับคนอื่นนะมันมันก็เป็นปัญหาของเราด้วยแหละถ้านั้นน่ะอ่านะครับห้าดาบนะครับบ่งบอกถึงที่รั้นดื้อเอาแน่จะเอาแบบเนี้ย จะไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นหรอกครับการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องของธรรมชาติมากนะครับ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทุกวินาทีแหละครับไม่มีหยุดนิ่งครับนั่นคือเรื่องของธรรมชาตินะครับ มาดูหน้าที่การงานหนึ่งไม้เท้าเอ้ยไม่ใช่ห้าไม้เท้าเจ็ดไม้เท้าควีนไม้เท้าแล้วก็เด็กถือไม้เท้านะครับการงานยังอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าปกติอยู่นะครับ ใครที่ยังไม่มีงานทำสมัครงานก็ได้แน่นะครับ นั่นคือไพ่เจ็ดไม้เท้าครับไพ่เลขนำโชคนะครับใครมีงานทำเป็นทีมอาจจะร่วมกันไม่ค่อยดีอาจจะมีขัดกันนิดหน่อย โดนลุมตีอยู่คนเดียวอาทิตย์หน่อยหรือเปล่า <laughs> แล้วก็ ควีนไม้เท้าเนี่ย ไอ้ตำแหน่งที่ห้ามันเป็นตำแหน่งที่จะส่งผลให้เราให้มันดีหรือให้มันแย่ แล้วเป็นควีนไม้เท้าอ่ะมันถือว่ามันส่งผลที่ด้านดีอ่ะผู้หญิงผิวร่างรูปร่างสันทัด ไม่อ้วนไม่ผอมกำลังดีอืมเป็นผู้หญิงเก่งคล่องไวอืมนั่นแหละ จะเป็นคุณเองหรือเป็น ผู้ร่วมงานหรือว่าลูกน้องบริวารก็ได้ครับมันอยู่ตำแหน่งใต้ตัว ซึ่ง มันส่งผลดีนะครับคือการกระตือรือร้นการเด้งดึงการดีดใส่งานมาดีดใส่อย่างเดียวบุกอย่างเดียวบู๊อย่างเดียวนะครับ การงานยังถือว่าเข้าที่เข้าทางอาจจะมีบางเรื่องบางอย่างอันนี้เดินทางระยะสั้นภายที่จะเกี่ยวกับการเดินทางไอ้จริงๆคุยไม้เท้าก็ ถ้าเป็นพนักงานขายมันก็ประเภท ออกตลาดขายครับไม่ได้แบบเปิดร้านแล้วนั่งขายนะส่วนใหญ่นะ คือสาวยุคใหม่ครับ ทำอะไรได้ได้เท่าๆกับผู้ชายยกเว้น ยืนเดียวไม่ได้ <laughs> ใช่ไหมมันเปียขาไม่ได้ทะลึ่งนะครับ <laughs> มองให้มันตลกมันจะตลกใช่ไหมทะลึ่ง ผู้หญิงยุคใหม่ทำได้ทุกอย่างนะครับ นั่นคือภาพรวมๆนะครับสามารถหาเงินเลี้ยงตัวเองได้ไม่ต้องง้อผู้ชงง้อผู้ชายจริงๆก็ง้อนั่นแหละยังไปทำปากแข็งเลย คนแบบประเภทนี้ผมเจอเยอะนะครับ ทำเป็นเก่งสุดท้ายก็แอบร้องไห้คนเดียวประจำประจำ <laughs> ไม่รู้จักจำ อ่าอาจจะมีการเรียนอะไรพิเศษเพิ่มเติมจากสิ่งที่เรามีอยู่เพื่อ ประเภทแบบสัมมนาหรืออะไรเงี้ยระยะสั้นนะครับตัวนี้คือเรื่องการงานอ่าต่อมาเรื่องการเงินมีแค่เด็กถือเหรียญไม่ใช่แปลว่าน้อยนะครับเด็กถือเหรียญเนี่ยหัวการค้าโดยฉกาจฉกรรจ์เลยครับ หัวการค้าตั้งแต่เด็กแล้วครับตั้งแต่ รู้ความก็หัวการค้าเลยจะทำอะไรให้พ่อแม่ใช้ทำอะไรก็ต้องมีข้ออ้างไม่ใช่มีข้ออ้าง จะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนเออเด็กถือเหรียญเด็กถือเหรียญถือว่าท่านยังมีธุรกิจท่านยังอยู่ในการเงินที่ยังไม่เดือดร้อนไม่เดือดร้อนเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นเด็กถือเหรียญนะครับต่อมาเรื่องของความรักนะครับความรัก ถ้าจะไม่ลงรอยกันเท่าไหร่แค่ตีกันเป็นเรื่องธรรมดาทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนะครับนึกถึงตอนสมัยที่รักกันใหม่ๆสิครับเออ เนี่ยแหละปัญหาของความรักมันอยู่แค่นี้เองครับ ไม่คิดถึงสิ่งที่ดีที่มีให้กันนะครับ ก็เคยมีนะครับเคยมีเพื่อนรุ่นน้อง เสียแล้วก็ แฟนเขาดูเหมือนไม่เสียใจผมก็เลยถามเขาบอกว่าเขาก็อัดคลิปตอนที่ทะเลาะกันตอนที่มีปัญหากันตอนที่เขาไม่ดีกับเราอะไรเงี้ยดูจะได้หายคิดถึงจะได้ทำใจได้เออเว้ยมันก็คิดดีเลย <laughs> เออไปจำแต่ข้อเสียจะได้ไม่ต้องคิดถึงเออ แต่เนี่ยมันต้องจำแต่ข้อดีนะครับจะดื้อจะรั้นยังไงถ้าร่วมชีวิตกันแล้วนะครับ ก็ควรที่จะ จับมือเดินไปพร้อมกันนะครับ คู่ชีวิตหรือว่าเป็นแค่แฟนเนี่ย มันต่างกันนะครับต่างกัน แฟนกับคู่ชีวิตเนี่ยไม่เหมือนกันคู่ชีวิตต้องเดินกันไปชั่วชีวิต แฟนอาจเป็นแค่เบื่อเบื่อและพัก รู้ตัวอีกทีก็สี่สิบกว่าจะห้าสิบอ้าวกูยังไม่มีแฟน อ้าวกูยังไม่ได้ลงเอยกับแฟนคนไหนสักคนเลยเหรอ ชีวิตมีให้ใช้หลายด้านหลายมุมใช้ครบครับให้ครบถ้วนนะครับเรื่องความรักมันไม่โดดเด่นนะพูดง่ายๆมันไม่โดดเด่นนะครับ อาจจะมีปิ๊งกัน พบรัก รักแรกพบ แต่ถ้าไม่ทำอะไรอ่ะมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับต้องดูนี่บทสรุปด้วยเพราะ Temperance มันคือการการเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับ อยู่คู่กับธรรมชาติอยู่คู่กับตัวเราเนี่ยเพราะฉะนั้น Temperance คือการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายอาชีพการงานอาจจะเติบโตหรือว่าเคลื่อนย้ายได้นะครับเปลี่ยนงานอ่าย้ายที่ทำงาน ย้ายบ้านโอ้ใช่หมดอะ ข้ามน้ำข้ามทะเลเดินทางไปต่างประเทศเมืองนอกเมืองนานี่ก็ใช่นะครับไพ่ Temperance เนี่ยทำอะไรเกี่ยวกับน้ำมีกับสวนก็ดีนะครับ Temperance น้ำไหลๆเยิ้มๆไปอ่ะนะครับต่อมาเรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพก็ รู้สึกว่าจะแข็งแรงดีนะครับไม่มีขึ้นดาบมาแรกมันห้าวปิดอยู่แล้วไม่ป่วยอะไรง่ายหรอกครับนอกจาก อาจจะขี้หลงขี้ลืมอะไรบ้างนะครับแค่นั้นเองก็สรุปว่าคนที่เกิด วันพุธประจำวันที่ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าถึงวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมไม่เคยจำวันเลย <laughs> ตลอดมันเป็นเอกลักษณ์ครับมันเป็นหน้าที่ <laughs> อยู่ในช่วงที่ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็ได้เพราะ Temperance มันขึ้นไพ่พระเนี่ยไพ่พระเนี่ยคือความรู้สึกในใจเหมือนมันต่อต้านไงไพ่พระจะนิ่งๆมันเหมือนท่านน่ะอยู่ของท่านนิ่งๆดีอยู่แล้วกูอยู่ตำแหน่งนี้อยู่นี้ดีอยู่แล้วอ่าอยู่ๆก็จะเปลี่ยนงานย้ายงานซะอย่างนั้นเนี่ยอ้าวอยู่ที่ก็ย้ายที่ย้ายหอพักย้ายอพาร์ตเมนต์อะไรก็ว่า เนี่ยคือไพ่พระมันอยากอยู่นิ่งๆแต่ว่ามันเป็น Temperance ยังไงมันก็ต้องเคลื่อนไหวอยู่ที่ว่าการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่อ่ะ อยู่ที่ท่านนะครับว่าท่านจะ อะไรอ่ะท่านจะแบบ กำหนดมันเองเคลื่อนไหวเคลื่อนที่เอง เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นด้วยตัวเองกำหนดขึ้นมาเองหรือจะปล่อยให้ไปตาม ชะตาฟ้าลิขิตก็แล้วแต่ท่านนะครับเราควบคุมไม่ได้นะ Empress นี่อ่า Empress ยังไม่ได้พูดถึง Empress ก็คือไพ่ในตำแหน่งที่เจ็ด ปัญหาของท่านวิธีแก้ปัญหาของท่านคืออะไรนะครับ Empress ก็คือมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ ให้คำปรึกษาได้นะครับ แต่ผมบอกว่าไอ้ห้าดาบส่วนมากจะขัดแย้งกับผู้ใหญ่ก็ระวังเรื่องอารมณ์ด้วยเพราะว่า Empress เนี่ยเขา เป็นอะไรที่ดีก็ดีใจหาย ถ้าร้ายก็ร้ายหายใจอ่ะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ Empress เป็นมีความเป็นแม่และเป็นผู้นำนะครับสูงมากนะครับเป็นไพ่ใหญ่นะครับได้ Empress เป็นภรรยาเป็นศรีภรรยาที่ดีก็ถือว่าโคตรโชคดีนะครับ ใครบารมีไม่ถึงได้ Empress เป็นแฟนไม่ได้ครับ Empress ก็ ลักษณะขาวท้วมอืม เผด็จการนิดๆใจดีใจพระมีหมด ใจแข็งเผด็จมีหมดอะ Empress อะ Empress คือที่ปรึกษา Empress คือคนที่จะร่วมงานด้วยคนที่ท่านจะอ่า ชี้ทางหรือนำทางท่านก็ได้ หรือว่าจะเป็นพระนะครับ หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะครับ ให้พระเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานี่แปลว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่านอยู่อ่าให้ท่านสวดมนต์ไหว้พระให้ท่านทำบุญทำทานให้ท่านอ่า ลดความดื้อรั้นของตัวเองตัวหน่อยฟังผู้ใหญ่สักนิดนึง ฟังก็จำนะไม่ใช่ฟังแล้วไม่จำไม่จำแล้วยังไม่ทำอีก มันก็จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีหรือทางที่เราอยากให้มันเป็นนะครับอ่ะนะครับ ประมาณนี้คนที่เกิดวันพุธ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อ่ะ มีอะไรที่ท่านสงสัยอยากถามอยากรู้มากกว่านี้ บอกแล้วนะครับว่ามันดูเป็นภาพรวมมันจะไม่ตรงเป๊ะหรอกกับใคร คนใดคนหนึ่งมันอาจตรงคนสองคนกี่คนก็แล้วแต่แต่ไม่ตรงทุกเรื่องนะครับเพราะว่ามันเป็นภาพรวมนะครับก็สอบถามกันมาได้ไม่ต้องเกรงใจอยากคุยด้วยครับบอกตรงว่าอยากคุยด้วยครับทักทายสวัสดีไอ้ห่าอะไรก็ได้ <laughs> ไอ้ดำมึงเป็นไงมั่งเออก็ได้ครับทักทายมาเลยครับ อย่าด่าพ่ออย่าด่าแม่แค่นั้นพอครับถ้าด่าพ่อแม่ผมก็ ต้อง ต้องไปอ่ะต้องไปอยู่โลกหน้าแล้วตามไปด่ากันเองอย่ามาด่าชาตินี้ครับ <laughs> ซึ่งไม่ควรทำเออไม่ควรทำเราไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรไม่ที่เราไม่ชอบใส่คนอื่นนะครับเพราะคนอื่นเขาก็ไม่ชอบเหมือนกันอ่าถูกไหมอยากให้เขารักก็ทำตัวให้น่ารักแค่นั้นเอง ถ้าอยากให้เขาเกลียดไม่ต้องบอกหรอกทำได้เยอะสารพัด ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอร้องนะครับขอร้อง กดติดตามนะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับให้ มันมีการแจ้งเตือนมาเมื่อท่าน จะได้ดูคลิปของเราของผมนะครับนี่คือช่องของท่านทุกท่านเลยนะครับช่องของทุกท่านมีสิ่งใดร่วมกันได้ ประสบการณ์ความรู้สึกปัญหาชีวิตอะไรก็แล้วแต่นะครับมาร่วมแชร์ร่วม อ่า พูดคุยกันได้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีดาและจ้ะ คนสวย หวานหวานสวัสดีครับ